ก่อนจะเริ่มวิดีโอ แอดก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา MeGame Mart เพจ Facebook ผู้ให้บริการเติมเกม Cookie Run ทั้ง Cookie Run Kingdom และ Cookie Run Ovenbreak ด้วยราคาสุดคุ้มและแพ็กเกจสุดปัง ถูกกว่าเติมเงินเองแน่นอน การันตีด้วยแอดมินนิกผู้เป็นเจ้าของเพจ MeGame ที่มียอดผู้ติดตามสูงกว่า หนึ่งหมื่น คน สำหรับใครที่สนใจเติมกับร้านค้าคุณภาพนี้ สามารถติดต่อไปได้ที่เพจ MeGame Mart หรือกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ INTHEYOSTUDIO Channel YouTube ที่จะเจาะลึกถึงเนื้อเรื่องต่างๆ ทั้งจากเกม Cookie Run และวรรณกรรมที่น่าสนใจ ในวิดีโอนี้แอดจะพาทุกคนไปรู้จักกับเวทมนต์แห่งความมืด ศาสตร์เวทแห่งพลังอำนาจ ผู้กลืนกินและทำลายทุกสรรพสิ่ง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Cookie Run Explore เวทมนต์แห่งความมืด สำหรับจักรวาลเนื้อเรื่องเกม Cookie Run เวทมนต์คือขุมกำลังหนึ่งของโลกคุกกี้ที่ใช้เป็นแหล่งพลังงานในการต่อสู้ หรือกิจกรรมต่างๆของตัวละคร โดยจากเกม Cookie Run Kingdom จะมีการจัดกลุ่มของเวทมนต์ออกเป็น ห้า ประเภท ซึ่งแต่ละประเภทก็จะมีลักษณะและวิธีการใช้เวทมนต์ที่ต่างกันออกไป ทั้งนี้ภายในเกมไม่มีการบอกชัดเจนว่าตัวละครไหนเป็นผู้ใช้เวทมนต์ชนิดใด หรือถ้ามีบอกก็มีบอกน้อยมาก ดังนั้นในวิดีโอนี้จึงจะเป็นการพูดถึงคุณสมบัติและลักษณะของเวทมนต์แขนงต่างๆจากการสังเกตจากเรื่องราวภายในเกม เพื่อนำมาเชื่อมโยงเข้ากับตัวละคร วัตถุ หรือสถานที่ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แขนงนั้นๆ เวทมนต์ที่เราจะพูดถึงในวิดีโอนี้นั่นคือ Black Magic หรือทางภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าเวทมืด จากคำบรรยายของเวทมนต์แขนงนี้ในภาษาไทย กล่าวว่าเป็นเวทมนต์ที่ใช้พลังจากความมืดของอวกาศ เน้นไปที่การทำลายและการสาปแช่ง เวทมนต์ที่ฝืนธรรมชาติอย่างเวทมนต์ของวูดูและพลังควบคุมจิตใจก็จัดอยู่ในกลุ่มของประเภทเวทมนต์นี้เช่นเดียวกัน ส่วนของภาษาอังกฤษจะมีใจความว่า ไม่เหมือนกับเวทมนต์อื่นๆ ที่ต้องพึ่งพาพระจันทร์และวัตถุบนท้องฟ้า เวทมนต์นี้ดึงพลังมาจากความว่างเปล่าของอากาศ มีพลานุภาพที่เป็นอันตรายและทำลายล้าง เช่นการควบคุมจิตใจ การแปลงร่าง คำสาป และพลังอื่นๆที่ฝืนหลักการของธรรมชาติ ต้นกำเนิดของเวทมนต์แห่งความมืดนั้นไม่เป็นที่แน่ชัดหรือมีการเปิดเผยออกมาเหมือนกับเวทมนต์แขนงอื่นๆครับ แต่สำหรับประวัติศาสตร์อันยาวนานเกี่ยวกับเวทมนต์แขนงนี้มีมาตั้งแต่ตำนานการกำเนิดเจ้าแห่งศาสตร์มืดเลยก็ว่าได้ จากเรื่องราวของ Tower of Sweet Chaos จะมีฉากย้อนอดีตให้เราเห็นผ่านนิมิตของคุกกี้เพสทรีซึ่งเป็นเหตุการณ์การกำเนิดคุกกี้แม่มดแห่งความมืดและเหล่าอสูรกายเค้กแห่งความมืด ในส่วนของไทม์ไลน์เรื่องราว Tower of Sweet Chaos นั้นไม่สามารถระบุได้ครับว่าเกิดขึ้นช่วงไหน แต่จากการที่มันมีคุกกี้เซลิลี่อยู่ในเรื่องราวด้วยเนี่ย เป็นไปได้ว่าเวทมนต์แห่งความมืดจะเป็นศาสตร์เวทของเหล่าแม่มด เพราะในตอนที่คุกกี้ที่คุณก็รู้ว่าใครกำเนิดขึ้นมา ก็เป็นตอนที่เราได้เห็นเวทมนต์แห่งความมืด ซึ่งหากเหล่าแม่มดคือผู้ให้กำเนิดเวทมนต์แห่งความมืด เวทมนต์อันตรายเหล่านี้จึงอาจจะเป็นเวทมนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ สำหรับพลังและรูปแบบของเวทมนต์แห่งความมืดไม่ต้องคิดอะไรให้มากมายนะครับ มันคือเวทมนต์ที่เป็นศาสตร์แห่งความชั่วร้าย มันจึงมีคุณสมบัติที่อันตรายและทรงพลังสุดๆ เรามาพูดถึงสีของเวทมนต์กันก่อนนะครับ เวทมนต์แห่งความมืดมีสีโทนมืดเป็นส่วนใหญ่ แสดงออกมาเป็นสีเข้มๆ ทั้งแดง ม่วง หรือเขียว โดยในปัจจุบันตัวตนที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งศาสตร์มืด นั่นคือคุกกี้แม่มดแห่งความมืด ซึ่งเราจะได้เห็นพลังเวทมนต์แห่งความมืดในหลายๆรูปแบบที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่อง คุณสมบัติแรกที่เป็นพื้นฐานของเวทมนต์แต่ละชนิด นั่นคือการใช้เป็นพลังในการจู่โจมหรือโจมตี เวทมนต์แห่งความมืดก็สามารถสร้างพลังเวทมนต์เพื่อใช้จู่โจมได้เช่นกัน ซึ่งจะมีทั้งการยิงลำแสงสีแดง การปล่อยสายฟ้าสีแดงทมิฬ หรือจะเป็นการใช้เปลวไฟสีแดงก็ได้เช่นกัน แต่นอกเหนือจากการต่อสู้แล้ว เวทมนต์แห่งความมืดก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆรูปแบบ แอดบอกเลยว่ามีเยอะมาก ขอพูดไปถึงทีละแบบนะครับ แบบแรกคือการใช้สร้างภาพเสมือนครับ หรือที่เราเรียกกันว่าภาพลวงตาก็ได้ เวทมนต์แห่งความมืดรูปแบบนี้เนี่ยมีการสร้างภาพจำลองของสิ่งต่างๆ จะเป็นแบบที่จับต้องได้ หรือเป็นแบบที่ไม่สามารถจับต้องได้ ตัวอย่างเช่นเรื่องราวของ World Exploration episode ที่ สิบ Timeless Kingdom จะมีภาพลวงตาของอาณาจักรวานิลาในตอนที่เกิดสงครามแป้งทมิฬไหลวนไปมาตลอดด้วยเวทมนต์ของคุกกี้ที่คุณก็รู้ว่าใคร มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ตอนนั้น ราวกับเวลาที่ถูกหยุดและถูกวนลูปไปเรื่อยๆไม่รู้จบ แต่คุกกี้ที่อยู่ในภาพลวงตาก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นั่นจึงเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาทั่วๆไป ส่วนภาพลวงตาอีกรูปแบบคือแบบที่ราวกับมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ตัวอย่างเช่นเจ้าเค้กวิช อสุรกายเค้กแม่มดขนาดมหึมาที่เกิดจากการเนรมิตขึ้นมาด้วยเวทมนต์ของคุกกี้ที่คุณก็รู้ว่าใคร ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเป็นตัวตนที่สามารถโจมตีและมีปฏิสัมพันธ์กับทุกสิ่งได้ มันจึงเป็นภาพเสมือนที่มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทฤษฎีที่ว่าคุกกี้เซลิลี่ในปัจจุบันและในช่วงที่เกิดสงครามแป้งทมิฬคือคุกกี้เซลิลี่ที่เป็นภาพลวงตา โดยมีคุกกี้ที่คุณก็รู้ว่าใครเป็นคนสร้างขึ้น ก็ดูจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว คุณสมบัติอย่างต่อมาของเวทมนต์สีดำนี้ คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น signature ของมัน นั่นคือมันเป็นเวทมนต์ที่สามารถเข้าครอบงำหรือกลืนกินทุกสิ่งได้ ทั้งนี้การครอบงำเป็นคำที่มีความหมายกว้างมากๆ เดี๋ยวแอดจะพูดถึงไปทีละแบบนะครับ การครอบงำแบบแรกคือการควบคุมจิตใจครับ เราจะเห็นได้ว่าการใช้เวทมนต์รูปแบบนี้ มักจะออกมาในลักษณะของคำสาปจากมนต์ดำต่างๆ เราจะไม่พูดถึงคุกกี้เทพเจ้าแห่งการสาปอย่างคุกกี้ทับทิมไปได้ยังไงกัน เวทมนต์แห่งคำสาปนั้น เราจะได้เห็นคุกกี้ทับทิมใช้มันบ่อยมากๆ ทั้งการสาปคุกกี้นักธนูแห่งสายลม สาปหมู่บ้านชูโรส สาปหงน้ำตาล หรือจะเป็นการสาปหมู่บ้านตัวเองใน World Exploration episode ที่ หก Ancient Altar เรียกว่าสาปได้สาปดีสุดๆ ขั้นตอนในการสาปนั้นคือการนำเอาวัตถุที่มีพลังงานเวทมนต์แห่งความมืดไปใส่ในวัตถุ สถานที่หรือสิ่งมีชีวิตนั้นๆ ซึ่งจากที่ปรากฏจากฝีมือของคุกกี้ทับทิม คือการใช้อัญมณีทับทิม ในการปลูกฝังมันไว้ในที่นั้นๆ อย่างเช่นตอนที่แม่นางสาปหมู่บ้านชูโรส แม่นางก็ใส่อัญมณีลงไปในโคนของต้นไม้ จนทำให้เผ่าชูโรสหลับไหลไปทั้งเผ่า การต้องคำสาปเหล่านี้ทำให้เราได้เห็นถึงคุณสมบัติต่อมาของการครอบงำจากเวทมนต์แห่งความมืด นั่นก็คือการควบคุมสิ่งมีชีวิต จากคำบอกเล่าของคุกกี้ทับทิม ในเรื่องราวของ Cookies of Darkness นางกล่าวว่าสิ่งมีชีวิตใดที่ถูกความมืดเข้ากลืนกิน มันจะกระหายอำนาจและการทำลายล้าง ดังนั้นตัวตนที่ถูกครอบงำโดยความมืด ก็มักจะเป็นตัวตนที่อันตรายและใฝ่หาการทำลายล้างเสมอ ตัวอย่างเช่นคุกกี้นักธนูแห่งสายลม และหงน้ำตาล ที่ทั้งสองเรียกได้ว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติ แต่พอโดนคำสาปจนถูกควบคุม เขาและเธอก็กลายเป็นตัวตนที่กระหายการทำลายล้าง ตรงข้ามกับตัวตนเดิมแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุณสมบัติแบบสุดท้ายที่สำคัญของการควบคุมโดยเวทมนต์แห่งความมืด นั่นคือการแปลงร่างนั่นเอง ก็อย่างที่กล่าวไปครับว่าเวทมนต์แห่งความมืดในภาษาอังกฤษมีการระบุด้วยว่าใช้ในการแปลงร่างได้ แม้เราจะยังไม่เห็นการใช้เวทมนต์แห่งความมืดแบบพลังการแปลงกายมากนัก แต่ตอนที่โดนคำสาปเนี่ยสิ่งมีชีวิตแทบทั้งหมดถูกเปลี่ยนร่างไปหมดเลย ก็น่าจะเป็นผลพวงมาจากการแปลงกายด้วยพลังแห่งความมืดนั่นแหละครับ เท่าที่เรารู้เกี่ยวกับเวทมนต์แห่งความมืดก็จะมีคุณสมบัติและรูปแบบพลังประมาณนี้ครับ แต่ก็ยังมีเวทมนต์แห่งความมืดในรูปแบบอื่นๆอีกครับที่ปรากฏมาให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์วูดู ศาสตร์แห่งการใช้คาถาสัมภเวสีคืนชีพของคุกกี้ชะเอม ผู้สามารถเสกสรรเหล่าคนตายให้กลายเป็นโครงกระดูกชะเอมได้ และจากการที่พี่ชะเอมของเราสามารถบงการปีศาจในทะเลชะเอมได้ เวทมนต์วูดูจึงเป็นเวทมนต์แห่งความมืดที่มีความสัมพันธ์กับทะเลชะเอมที่เต็มไปด้วยอสุรกายน่าสะพรึง และก็ยังมีเวทมนต์แห่งความมืดที่ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในรูปแบบอื่นๆอีกด้วย ตัวอย่างเช่นนวัตกรรมเครื่องจักรของคุกกี้เครปสตรอเบอรี่ที่เป็นการนำวิทยาศาสตร์มาประสานเข้ากับเวทมนต์ เนื่องจากห้องทดลองของเฮียเครปตั้งอยู่บนอาณาจักรวานิลาในปัจจุบัน มีอักขระเวทมนต์ที่ปรากฏออกมาเป็นภาพของดวงตา สื่อถึงเวทมนต์สองแขนง คือเวทมนต์พระจันทร์มืดและเวทมนต์แห่งความมืด ส่วนศาสตร์เวทมนต์อีกรูปแบบหนึ่งที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเวทมนต์แห่งความมืดหรือไม่ นั่นก็คือเวทมนต์กาแฟจากศาสตราจารย์อัจฉริยะคุกกี้เอสเปรสโซ เนื่องจากเวทมนต์ศาสตร์นี้มีสีเข้มแบบกาแฟ แถมยังมีอักขระเวทมนต์เป็นรูปดวงตาอีก ใครหลายคนจึงคาดการณ์ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเวทมนต์แห่งความมืด แต่ทั้งนี้ในเรื่องราวปัจจุบันที่มีการกล่าวถึงแครมรีพับลิกว่ามันเป็นสถานที่ที่มีการพัฒนานวัตกรรมให้มีความทัดเทียมกับเวทมนต์ ซึ่งเวทมนต์กาแฟนี้ก็เป็นผลงานเวทมนต์ที่ถูกสร้างขึ้น โดยใช้หลักการนอกเหนือจากศาสตร์เวทมนต์ด้วยฝีมือของจานเอส เรียกว่าเป็นเวทมนต์เทียมนั่นแหละครับ กรณีเดียวกันนี้ก็คือพรแห่งแสงที่มอบให้กับเหล่าคณะอัศวินแห่งแสง เพราะเวทมนต์จากพรแห่งแสงนั้นไม่ใช่เวทมนต์แบบเพียวๆ เหมือนเวทมนต์ที่อาณาจักรโบราณใช้ครับ ดังนั้นหากจะบอกว่าเวทมนต์กาแฟเป็นเวทมนต์เทียมที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อลอกเลียนแบบคุณสมบัติของเวทมนต์แห่งความมืดก็คงจะไม่ผิดมากนะครับ เวทมนต์แห่งความมืดนั้นเรียกว่าเป็นเวทมนต์อันชั่วร้ายที่มีมาอย่างยาวนานในโลกคุกกี้ ดังนั้นจึงมีวัตถุหลายชิ้นที่มีพลังเวทมนต์สีทมิฬนี้ไหลเวียนอยู่ ซึ่งวัตถุทั้งหลายทั้งมวลล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุต้องคำสาปทั้งสิ้น ตัวอย่างเช่น Golden Reed และ Choxy Russian Doll สองวัตถุที่คอยทำร้ายผู้ใช้เสมอ โดยแลกมาด้วยผลตอบแทนที่ควรค่า ส่วนทางฝั่งของ Cookie Run Ovenbreak เนี่ยก็จะมี Candy Cane Staff of Darkness ไม้เท้าเวทมนต์ที่ทรงพลัง ซึ่งรวบรวมพลังแห่งความมืดมานานนับพันปี ใครก็ตามที่ถือไม้เท้านี้จะปกครองความมืดมิดได้ ดูๆแล้วเนี่ยหน้าตาของมันก็มีความคล้ายกับไม้คทาของคุกกี้ที่คุณก็รู้ว่าใครสุดๆ Cursed Goblet ตามตำนานเล่าว่าจอกคำสาปนี้ถูกพบในสงครามโบราณ มันสามารถใช้พลังในตำนานได้ แต่เจ้านายของมันก็ต้องจ่ายราคามหาศาล และก็ยังมีวัตถุที่มีความเกี่ยวข้องกับทับทิมโดยตรง อย่างเช่น Mirror of Marriage กระจกวิเศษลึกลับที่ส่องสว่างแม้ในความมืดมิดสนิท เป็นกระจกที่มีความเกี่ยวข้องกับคุกกี้เผ่าทับทิม Princess Cookie's Paper Charm กระดาษเวทมนต์ต้องคำสาปของคุกกี้ร่างทรงทับทิมในหมู่บ้านทับทิม ที่ปรากฏมาใน World Exploration episode ที่ หก Ancient Altar ส่วนวัตถุที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัว นั่นก็คือ Strawberry Jam Sword หรือดาบแยมสตรอเบอรี่ ดาบต้องคำสาปแห่งความมืดที่ครอบงำคุกกี้ดาร์กช็อกโก้มาอย่างยาวนาน ด้วยพลังของดาบทมิฬเล่มนี้ มันได้มอบพลังและอำนาจให้กับองค์ชาย แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย ตอนจบของเรื่องราว Citadel of the Frozen Cliff องค์ชายก็สามารถเอาชนะพลังของดาบได้สำเร็จ ในปัจจุบันสถานที่ที่อบอวลไปด้วยเวทมนต์แห่งความมืด และน่าจะเป็นต้นกำเนิดของเวทมนต์นี้ นั่นก็คือหอคอยเค้ก สถานที่ในตำนานต้นกำเนิดของคุกกี้และเหล่าอสูรกายเค้ก ซึ่งในปัจจุบันก็ยังเป็นแหล่งกำเนิดของพวกมันทุกตัวอีกด้วย แต่ทั้งนี้ถ้าจะว่ากันตามตรงเวทมนต์แห่งความมืดได้แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้ว จากเรื่องราวของ Cookies of Darkness จะกล่าวว่าภารกิจของคุกกี้ทับทิมที่เจ้าแห่งความมืดได้สั่งเอาไว้ คือการฝังเมล็ดหรืออัญมณีทับทิมไว้ทั่วทุกมุมโลก เพื่อกระจายเวทมนต์อันชั่วร้ายไปทุกหนแห่ง เราจึงจะได้เห็นอัญมณีทับทิมติดอยู่ในสถานที่ต่างๆ เมื่อเราดูที่ Dark Mode ใน World Exploration และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ตามธรรมชาติ ก็มีบางตัวที่ถูกเวทมนต์แห่งความมืดเข้าครอบงำแล้ว และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือข้อมูลและเรื่องราวคร่าวๆของเวทมนต์แห่งความมืด เวทมนต์อันชั่วร้าย ศาสตร์โบราณเก่าแก่ และทรงพลานุภาพแห่งโลกคุกกี้ ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอทางเราก็ฝาก INTHEYO Studio ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนทางช่องของเราก็สามารถ donate มาได้ที่ คิว อาร์ Code เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับผม เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYO Studio จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ